สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาดูลูกไก่นะครับเพิ่งฟักเลยนะครับ9ตัวนะครับ แม่นี้ ฟักไข่ดีนะครับ นี่แม่ดำ9ตัว มีทั้งหมด9ตัวนะครับ นี่ ตอนนี้ลูกไก่ ทีนี้ก็รอปีหน้านะครับ ใครที่จะแบ่งนะครับ ลูกไก่นะครับ รับประกันมีเหลี่ยมมีแข้งแน่นอนครับ ผมรับประกันครับ แผลดีตีโดนนะครับของผม นี่ ปีหน้านี้บันเทิงครับ มีเหลี่ยมไวแม่นแน่นอนครับ หมดแล้วนะครับ ไก่หนุ่มๆทีนี้ก็ต้องรอปีหน้านะครับ ปีนี้หมดแล้วครับ ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ เพื่อนๆก็ ใครเพิ่งเห็นก็ฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับ ใครที่จะแบ่งลูกไก่ก็ต้องรอก่อนนะครับ หมดแล้วครับ วันนี้พวกก็เข้ามาเอาตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ พวกจองไว้อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นพี่นะครับ พี่ชาย นับถือกันเป็นพี่น้องเนี่ยครับ เขาจองไว้ครับ เดี๋ยว วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละครับ เพื่อนๆก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ